โอ้โห มากันอีกชุดใหญ่นะ อ้าวมาทักทายกัน ดูฮะดู ตัวนี้หนีเอา ยังไงกันนะตามมาละ นะ ดูสังเกตหัวตัวหลังเสีย หัวดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะ เหมือนเขาแสดงอาการอะไร
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ตามกันลิ้วเลยฮะนะ โอ้โหตัวนี้ <laughs> มันใหญ่มากๆเลยพี่น้อง ดูฮะ โอ้ ตัวตามมา จะน่าจะเป็นหนุ่มตามจีบสาวนะนะ ยังไม่โผล่ หรือว่ามีการหลบมุม มีการแอบ แอบจูจีดูดีกันในโซนนี้
แล้ว
นะ ตามกันละตามประกบละ หนุ่ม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 ตามจีบสาวละ อุยยะอุยยะอุยยะ นี่ โอ้สาวไปเลี้ยวเลย โอ้โหเร็วมาก อ้าวตามให้ทันตามให้ทัน โอ้โหเสียงบรรยากาศฮะ มีให้ชมตลอดเสียงอย่างเงี้ยอืม ตามอย่างกระชั้นชิดเลย โอ้โห อ้าว ดูสิ จะเกิดอะไรขึ้น เมียลิ้วเดินทางต่อ ไอ้หนุ่มตัวนี้หลง นะ หลงทางหรือเปล่าหรือเจออะไรเด็ดๆ ไม่ทันละไปแล้วไปลิ้วละ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นฮะ น้าเล็กเก็บมาฝากกัน หวังว่าจะ เห็นแล้ว นึกถึงเรื่องของธรรมชาติฮะสวยๆงามๆกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ